ไม่มีใครพูดกับผมเลย เป็นอัปเดตที่ประหลาดมาก ใช่พี่เอกหรือเปล่า
สวัสดีครับ ผมดอสจากดีพรรณรัตน์ 1999
พี่นุ้ย พี่ก็เอากับเขาเหรอเนี่ย มันจะขโมยไหม บิดาจะขโมยไหมพูดกันได้แล้ว จบแล้ว พูดกันได้แล้ว สวัสดีครับ ผมดอสนะครับจากดีพรรณรัตน์1999ครับทำไมบรรยากาศมันแปลกๆวะทำไมอยู่ดีผมมาใส่ชุดอะไรแบบนี้ เฮ้ยนั่นมันชุดพี่ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยนี่พี่ตายแล้วเหรอวะทำไมมันบวมขนาดนี้ แล้วนี่คุณเป็นใครเนี่ย ไม่ใช่พันนี่วะนี่มันโต๊ะทำงานพัน แล้วผมเป็นอะไรตายอ่ะ แล้วทำไมเสื้อผ้าผม แล้วนี่คือผมไม่ใช่เหรอ เฮ้ย ผมต้องมารีวิวรถที่นี่เหรอ คือผมตายแล้วผมยังต้องทำงานอีกเหรอ มุก
มุกอะไร เขาอยู่กันคนละโลกแล้ว เองอะเพิ่งมาใหม่ เองจะไปรู้อะไร
นี่คุณเป็นใครเนี่ย
เป็นหมอผีเพิ่งโดนรับวิญญาณมาเหมือนกัน
โทษนะครับ แล้วนี่พี่ชิไม่ใช่เหรอ ใช่พี่ไหมครับ เฮ้ย เขาไม่เคยมองผมแบบนั้น ไม่ใช่เขาใช่ไหม แล้วคือเขาชื่ออะไร
ฮิโรชิ
ฮิโรชิ ไปกันต่อก็ได้ เดี๋ยว ขอโทษครับ ใช่พี่เอกหรือเปล่า ใช่พี่เอกหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับข้าคือ คาโนยาชิเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจำไม่ได้ข้าอะไรคือตัวอะไรนะคาโนยาชิ
แล้วพี่เอกล่ะ คุณไม่ใช่พี่เอกเหรอ
ตัวตนของข้าก็คือ พี่เอกแหละ แต่ตอนนี้เขาเป็นคาโนยาชิ
คือคุณตายแล้วเหรอครับ
ใช่ข้าตายแล้ว
เฮ้ย โอ้ เดี๋ยว เฮ้ย นี่มันรถที่เต็นท์เราไม่ใช่เหรอ โหทำไมสภาพมันดีขนาดนี้ งั้นผมขอดูรายละเอียดหน่อยนะ คันนี้ 197,000 บาท เครื่อง 1.6 ตัว V ด้วยเหรอโหผ่อนแค่ 3,000 กว่าบาท นิสสันจุก ปี 14 197,000 บาท โอ้แล้วนี่ก็ Honda City ปี 20 317,000 บาท อ๋อ อันนี้เพิ่งมาใหม่ใช่ไหมครับ เชี่ย อันนี้มันตัวผมไม่ใช่เหรอ อันนี้ก็รถเต็นท์เราเนี่ย137,000อันนี้ก็ใส่ผมจำล้อได้ว่าเนี่ยของเต็นท์เรา นี่ก็นิสสันโนตปี 18 1.2 ตัว VL 237 เนี่ยที่ผมขับบ่อยๆ พี่จำไม่ได้แล้วเหรอ
คันนี้ผมจำได้คันสีเทา มีคันสีดำด้วยใช่ไหม
มีครับ อันนี้ไงสีเทา
อ๋อ
แล้วถ้าผมจะเอาคันนี้ผมต้องทำเวลา คันนี้เขาบอกว่าประกันแบตด้วยว่ะ ผ่อนประมาณ 10,789 บาท ฟรีดาว เครื่อง 1.8 มือเดียวป้ายแดง Toyota Cross คันนี้เหมือนผมจะเคยขับเองนะเนี่ย ดูภายในดิ โอ้ไม่มันเอี่ยมอย่างนี้วะ โอ้โห อันนี้ E 200 W212 Auto 387,000 บาท งั้นเราไปดูรถใหม่ข้างหลังกันดีกว่า เดี๋ยว ป๋าลม คุณครับ ทำไมเขาเป็นแบบนี้โทษนะครับทำไมป๋าเป็นแบบเนี้ยใครทำอะไรป๋าเนี่ย เฮ้ยเขาไม่ตอบว่ะหมอผีไม่มีใครพูดกับผมเลย เป็นอัปเดตที่ประหลาดมากไปดูดิ อีกคน เฮ้ย มีรถเข้าใหม่เหรอ อันนี้เกียร์นะครับรถเข้าใหม่นะครับ พี่ชานเฮ้ย ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
ก็คือเขาใส่ไว้มันออกมาเอง
ดูดิครับ รถเพิ่งมาใหม่ทะเบียนสวยด้วย เกียร์โซ ไอ้เลนเอ้ยอันนี้ไปโดนอะไรมาเนี่ยเลน
โดนตะปูจิ้มโดนน็อตครับ
ทำไมไม่ไปทาเบตาดีนก่อนล่ะ
กันนะครับ
เดี๋ยว พี่นุ้ย พี่ก็เอากับเขาเหรอเนี่ย ทำไม
เรียกรถพยาบาลด้วย
แม่งเอ้ย งั้นเราจะไปดูแถบนี้ก่อนแล้วกัน ทุกคนครับ เข้าทางนี้ เข้าได้ไหม นี่ครับ BM E90 เหรอ ทำไมมาจอดตรงนี้เนี่ย แต่งพร้อมล้อแม็ก BBS ราคา 197,000 บาท ภายในใหม่กิฟเลยอะ สวยมากสวยมาก แล้วทำไมมาจอดในที่แบบนี้ สวยมาก เอา แล้วคุณเป็นใครอะครับฮะ
เป็นพนักงานขาย อยากขายรถ
ที่นี่มันโลกวิญญาณนะคุณตายไปแล้วคุณรู้ตัวไหมเนี่ยนี่มัน
ยังไม่ตายนะครับผมนะคือยังมีความรู้สึกอยู่เลย
คือผีที่พูดไม่หยุดนี่หว่านะครับเขาอยู่ตรงเนี่ย212พอดีเลย387เท่านั้นสีดำด้วยอีกคันนึงเนี่ยผมจำได้ราคาไม่ได้ขนาดนี้อันนี้น่าจะลดราคาแล้วเหลือ657 แล้วก็ฟอร์ดขาวนะครับ ที่คุณผีคนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่ อันนี้337เอง ได้ล้อแม็ก1ชุดเลย นิสสันอมิล่า 1.2 167,000 ปี 15 อะไรวะ นี่มันเต็นท์เราชัดๆนี่ ไอ้ปอ ใช่ปอปะเนี่ย ปอ ทำไมเราใส่ลูกอมที่คาดผมไว้อย่างนั้น
ไม่ใช่ลูกอมพี่โดนแทงหัวมา
ใครแทงเรา
ไม่รู้เหมือนกันพี่หาตัวไม่เจอ
อันนี้หัวเดียว หัวเดียวนะ มือเดียวด้วย ปี 20 347,000 บาท อันนี้มัน BRV นี่หว่า Honda BRV เดี๋ยวพวกคุณยังมาหลอกหลอนผมไม่หยุดอีกเหรอ ไปล่าวิญญาณด้วย Honda BRV เนี่ยนะ
เพราะอะไรเจ้ารู้ไหม
เพราะอะไร คันนี้มันบรรทุกได้เยอะเหรอ
เนี่ย ถ้าเจ้าต้องการบรรทุกมากกว่านี้เจ้าแค่พับเบาะลงเท่านั้น เจ้าทดลองพับดูสิ
ครับ นี่ พับได้
พวกเจ้าเห็นไหมล่ะว่ามันบรรทุกได้เยอะขนาดไหนทำไมเราถึงเลือกรถคันนี้
อ๋อ ตัวนี้เนี่ยมันมีแบบ3แถวด้วยใช่ไหม
ใช่แต่ว่า
แต่นี่เป็นตัว 2แถว เพราะอะไรถึงซื้อตัว2แถวล่ะ
ก็อย่างที่ข้าบอกจำนวนของข้าเนี่ยมีกัน3คน แล้วเวลาออกไปลาดตระเวนเอาวิญญาณมาทีนึงเนี่ยมันสามารถพับเบาะแล้วเอาวิญญาณมานั่งได้เยอะ เองจะไปรู้อะไร
โอเคก็เดินทางปลอดภัยนะ เดี๋ยวขอดูคันนี้หน่อย คันใหญ่ดี เฮ้ย ไหนบอกไป BRV ไง
ข้าเช็คแล้วว่าวันเนี้ยวิญญาณที่ต้องไปรับน่ะมีหลายตัวข้าก็เลยต้องมาเลือกคันนี้เพราะว่าคันนี้เนี่ยมีถึง8ที่นั่ง
What เพิ่งขับรถออกไปเมื่อกี้เอง
ยังไม่ได้ไปยังไม่ได้ไป
แล้วประหยัดน้ำมันไหมคันนี้
มันประหยัดน้ำมันสิ
เครื่องดีเซลเหรอ
ใช่
แล้วไม่ร้อนเหรอ นั่งอยู่ข้างหลังเนี่ย หรือว่ามันมีแอร์ครบ
ข้างหลังจะร้อนได้อย่างไรเอกดูนี่นะ ข้างหลังมีแอร์ยันด้านหลังตรงนี้ เบาะด้านหลังนั่งสบายมากวิญญาณที่เข้าสังกัดข้าเนี่ย
แล้วนั่นอะไรอะเปิดประตูให้ดูหน่อย ประตูแถบนี้เปิดได้ด้วยเหรอ
คันนี้ขึ้นง่ายลง
เฮ้ย เฮ้ย นี่มันตัวผมเองไม่ใช่เหรอครับ คุณพยาบาล
ยมทูตยมทูตไปช่วยก่อน
เดี๋ยว มียมทูตนั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะ เดี๋ยว ทำไมผมทำงานหนักขนาดนั้นเลยเหรอ
เองเอาแต่ฟาดฟาดฟาดอย่างนี้ไง
เฮ้ย มันจะขโมยไหมวิญญาณจะขโมยไหม งั้นขอไปดูข้างหลังได้ไหม แล้วเราจะซื้อกับโลกมนุษย์ได้ไหมเนี่ย
เองไม่จำเป็นต้องซื้อกลับโลกมนุษย์เพราะเองอยู่บนโลกนี้แล้ว
เฮ้ย แล้วทำไมเขาทำงั้นกับผมอ่ะ
สวัสดีครับ ผมดอสจากดีพรรณรัตน์ 1999
ทำไมเขาพูดได้ล่ะ
เพราะว่าเขาเป็นร่างของเองไง
นี่ข้างหลังมันดังได้นะเนี่ย
คันนี้นั่งได้8ที่นั่ง เบาะทุกที่เป็นเบาะ VIP และดูพรมสิใหม่มาก
เออ เฮ้ย เมียว
วิญญาณที่เข้าสังกัดข้าอย่างที่ข้าบอก ได้นั่งรถดีๆทุกคันเดินทางอย่างดี เช่นรถคันนี้มีแอร์
แล้วตากล้องผมอ่ะเขาตายไปหรือยัง
รอบรถ ก็ตายหมดข้าเอามาหมดเลย
เราลุมกระทืบหมอผีกันเถอะ มันเอาวิญญาณทุกคนไปหมดเลย ขนาดตากล้องยังโดนมันเอาวิญญาณไปเลี้ยงเลย
แล้วเขาจะตัดต่อให้ผมได้ไหมเนี่ยตากล้องที่ตายแล้วอ่ะ
ใช่สิ
เอางี้นะ
ข้ามีอุปกรณ์
คนดูเขาได้ดูคลิปนี้อยู่ใช่ไหม ถ้าเขาได้ดูอยู่แปลว่าเขาตัดเสร็จแล้วเขาลงให้เรียบร้อยแล้ว และถ้าเกิดว่าเขาดูทันวันฮาโลวีน และถ้าเขาแต่งตัวเป็นผีมาวันฮาโลวีน แล้วได้ให้ลูกอม1 เม็ดอะ
ก็ พวกคุณช่วยผมด้วยวันฮาโลวีนช่วยมาปลดปล่อยคนที่เต็นท์หน่อยใช่ไหม
วันฮาโลวีน
ช่วยแต่งเป็นผีมาช่วยหน่อย
วันฮาโลวีนก็จะมีผีอยู่ที่เต็นท์ถ้าพวกเองอยากช่วยเนี่ยก็แต่งตัวเป็นผีแล้วเข้ามาช่วยเดี๋ยวข้าจะปล่อยทุกคน
ผมจะต้องไปไหนต่อล่ะครับคุณหมอผี
ข้ารับเองมาทำงานที่นี่ไงบนโลกวิญญาณของเรา
จ็อบ BKK เหรอครับ
เองสมัครผ่านมาทางไหน
โอเค อันนี้ทุกคนผมให้ดูหมดแล้วนะ ผมกำลังจะหาทางออก ไปจากโลกแปลกๆแบบนี้ก็ขอปิดจบด้วยพวกเรานะครับใครสนใจคันไหนก็ add มาเลยที่ @DD34 อย่าลืมเติม @ ด้านหน้าด้วย Facebook D เว้นวรรคพันรัตน์นะครับแล้วก็ฝากทุกคนไว้ที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีวันฮาโลวีนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ เดี๋ยวพูดกันได้แล้ว พูดกันได้แล้วจบแล้ว <laughs> พูดกันได้แล้ว
อ้าวจบแล้วเหรอ